ครับ วันนี้เรามาดูครับ colt หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ เอ หนึ่ง ครับ ซีรีส์แปดสิบ สวยๆ งามๆเลยครับ ของพี่ท่านสมาชิกในสนามครับ พอดีเรามาเจอพี่เขาครับ สวยๆเลยครับ แม่นใช้ได้เลยครับ ร้อยรูต้องมีครับ ซีรีส์แปดสิบ ครับ ขออนุญาตปิดเลขนะครับ สวยๆครับ ซีรีส์แปดสิบ กิ๊บกิ๊บครับ ปืนเคลียร์แล้วนะครับ อย่าดราม่ากันนะครับ ครับ รอบนี้เรามาคลิปทดสอบสั้นนะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง โค้ดซีรีส์แปดสิบ ครับ หนึ่งนัด หนึ่งเป้าครับ เพจระยะ ยี่สิบห้า เมตรครับ จะโดนหรือไม่โดน มาชมกันครับ ผู้ยิงก็ไม่แม่นด้วยนะครับ มั่วๆกันไปครับ เรียบร้อยครับ เสียงดังฟังชัดครับ
เอาต่อเลยสิ
แม่นใช้ได้เลยครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง ของแรหายากครับ